ส่วนใครอยากได้ตังค์ไม่ต้องรอปีหน้านะครับ เพราะว่าแจกใหญ่จัดหนักจัดเต็มจริงๆกับ Peep Share แอปพลิเคชันใหม่ที่แจกเงินสด หนึ่ง ล้านบาทในงาน mono ยี่สิบเก้า พัทยาเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบห้า ครับ ก่อนถึงวันงานเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองปล่อยแถวกำลังพลกว่า สี่ร้อย นายที่บริเวณชายหาดพัทยาเพื่อปฏิบัติภารกิจสร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวภายใต้แนวคิดเคียงข้างด้วยใจห่วงใยตลอดเทศกาลเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ประจำปี หกแปด โดยมีนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาและผู้เกี่ยวข้องร่วมงาน พลตำรวจโทยิ่งยศบอกว่าในการจัดงานพัทยาเคาท์ดาวน์ทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวนับแสนคนปีนี้ได้วางมาตรการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ยืนยันตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวมั่นใจและเชื่อมั่นในมาตรการรักษาความปลอดภัยช่วงเทศกาลเคาท์ดาวน์ ส่วนงาน mono ยี่สิบเก้า พัทยาเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบห้า Carnival of Happiness วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้แจกใหญ่จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับที่นี่ที่เดียวมาเคาท์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ลุ้นรับเงินสด หนึ่ง ล้านบาทจาก Peep Share กลับบ้านถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ก้อนโตครับใครที่อยากเป็นเศรษฐีหน้าใหม่อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชัน Peep Share แล้วไปร่วมสนุกกันได้ที่ mono ยี่สิบเก้า พัทยาเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบห้า ตลอดทั้งงานแจกหนักจัดเต็มมูลค่ารวมกว่า สาม ล้านบาทครับ